สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับวันนี้จะพามาดูรถกระบะอิซูซุโฟร์วิลคันนี้นะจะมารีวิวให้ชมกันนะครับ อ่าเป็นตัวสูงสักหน่อยนะคันนี้นะ ก็รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะวันนี้จะมารีวิวให้ชมกันนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยเวลาที่มีรถเข้ามาใหม่แบบนี้ จะได้ทันจะได้เห็นก่อนใครนะครับ โอเคปะเพื่อไม่เสียเวลา พาไปดูใกล้ๆเลยดีกว่าเนาะขอกับกล้องรีวิวเลยดีกว่านะครับไปครับ มาก่อนอื่นขอดูเล่มทะเบียนนะครับวันจดทะเบียนนะครับวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองห้าสามเจ็ดนะครับ อีซูซุคันนี้โฟร์วิวนะครับสีแดงนะครับสีตรงเล่มนะ ก็เป็นโฟร์วิวนะครับคันนี้เก้าสิบแรงม้า ดีเซลนะครับคันนี้ อ่าก็คันนี้เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ มาเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ก็เป็นอีซูซุนะครับเป็นโฟร์วิวนะครับคันนี้ป้ายทะเบียนจังหวัดเลยนะครับ บน หกเจ็ดแปดเก้าอุ้ยเลขเรียงเลยเหรอ หกเจ็ดแปดเก้าเลยนะครับจังหวัดเลยนะครับโอ้เลขเรียงเลยนะครับ อ่าหกเจ็ดแปดเก้าจริงด้วยนะ หกเจ็ดแปดเก้านะครับภาษีหกแปดนะครับสิบเจ็ดพคสองห้าหกแปดนะครับ โอ้โหรถก็อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะครับตอนนี้ อ่า พร้อมลุยมากๆแล้วนะครับตอนนี้คันนี้ สมบูรณ์มากนะอ่าเป็นกระบะ คันนี้ก็เป็นโฟร์วิวนะ อืม มาแล้วนะครับสมบูรณ์มากนะสีก็ใช้ได้เลยนะครับสีเงางามเลย อ่ามี อย่างนี้ด้วยครับบันไดด้วยนะ มีบันไดด้วยนะครับโอ้โหยางก็พร้อมใช้งานนะ อืม แอโร่ไรเนอร์นะครับ เป็นกระบะ พร้อมใช้งานนะครับที่เขาใช้งานอยู่นะช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะ นี่ครับก็จะมี เปื้อนฝุ่นบ้างนะครับเพราะพอเขาใช้งานอยู่นะ ก็ วันนี้เขาต้องการให้มารีวิวขายให้นะ ผมก็จะรีวิวตามความเป็นจริงนะจะถ่ายเห็นเลยนะครับ อ่า มีกันชนท้ายตัวเปิดกระบะหลังนี่เป็นจุดเดียวนะครับ อันนี้พร้อมใช้งานมากๆนะ อันนี้มียางอะไหล่ด้วยนะครับหนึ่งเส้นนะครับ มียางอะไหล่ด้วยนะ สีดีนะสีใช้ได้เลย สีสีสวยเลยครับแล้วล้อก็ล้อดีด้วยนะ ล้อนี่ใช้ ใช้ขึ้นเขาลงห้วยนี่ได้สบายนะ ไม่มีสนิมนะ อ่าไม่มีสนิมเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดเปิดดู กระบะหลังสักหน่อยดีกว่านะขอขอแอบดูหน่อยนะครับขอแอบดูหน่อย โอ้คันนี้ ไม่มีผุเลยนะครับ ไม่มีผุเลยนะครับนี่ผมขอแอบดูนะเนี่ย ก็คือใครที่จะให้มารีวิวให้รถตัวเองก็ ผมจะต้องรีวิวละเอียดหน่อยนะ อ่าโอเคภายนอกผ่านเลย ภายนอกนี่ผ่านเลยนะครับ อ่าภายนอกนี่ผ่านเลย โอเคผมแอบดูภายในสักหน่อยดีกว่า คันนี้กระจกเป็นกระจกมือหมุนนะ ใช้งานได้ครับไม่มีเจาะนะครับเดิมๆเลย เออแต่ว่าอันนี้ นี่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 ก็คือเป็นฟิล์มนะเป็นฟิล์มนะไม่ค่อยดีแล้วนะเนี่ยนะ ก็คือผมต้องถ่ายให้เห็นนะครับ นะ เล็กๆน้อยๆคือผมจะไม่ปล่อยผ่านนะผมจะถ่ายให้เห็นเลยนะ อ่าใครที่จะเอารถมาให้รีวิวนะครับ คือผมต้องถ่ายละเอียดนะครับ อ่าต้องบอกไว้ก่อนนะผมต้องเบรกมือใช้ได้ด้วยนะเบรกมือใช้ได้เกียร์โฟร์นะคันนี้ เบาะดี เบาะดีนะครับเบาะใช้ได้เลยผมได้กลิ่นใบเตยนะเดี๋ยวขอดูนี่ไง อ๋อเขามีใบเตยไปด้วย มีใบเตยไปด้วยนะครับ อ่า โอ้ภายในก็โอเคนะแอร์เย็นด้วยนะครับนี่เกียร์โฟร์นะ อืม เบาะก็ใช้ได้นะครับเดิมๆเลยนะ หลังคาก็ใช้ได้ครับ อืม โอเค โอเค อ่า ไปเดี๋ยวผมขอไปดูฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่า เปิดประตูมา ประตูดีนะประตูไม่เจาะเลยนะสมบูรณ์มากๆนะ ใครที่กำลังหารถเดิมๆอยู่นะ เดิมๆนะฮะ เบาะก็โอเค มา ทดลองขับขี่กันบ้างดีกว่าเกียร์โฟร์ใช้งานปกตินะใช้งานทุกวันนะครับคันนี้ <coughs> เบรกมือใช้ได้ด้วยนะ เบรกมือใช้ได้ครับ โอเคขอดูเลขไมล์หน่อย หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้านะครับ เห็นหรือเปล่า โอเค อ่ะเดี๋ยวขอเปิดกุญแจสตาร์ทฟังเสียงสักหน่อยดีกว่านะครับ กุญแจว่างเรียบร้อยแล้ว มาสตาร์ทสักหน่อย โอ้ติดเลยติดเลยสตาร์ทแล้วติดเลยแอร์เย็นเลย สตาร์ทแล้วแอร์เย็นเลยดีกว่าโอ้แจ๋ว ลองระบบไฟสักหน่อย ไฟเลี้ยวใช้งานได้ ไฟหน้าโอเค ไปไปทดลองขับขี่กันดีกว่า นะ อ๋อกระจกก็ใช้ได้ อ่า โอเค โอเค ใช้งานได้ปกติเลยครบเลยครับคันนี้ ไป โอเคก็ การขับขี่ใช้งานปกตินะเขาใช้งานในชีวิตประจำวันอยู่เลยนะครับคันนี้นะ อ่าเกียร์ก็เข้าได้ครบทุกเกียร์ไม่หลุดไม่หลวมนะครับเกียร์โฟก็ใช้งานได้ดีนะ เกียร์โฟก็ใช้งานได้นะครับได้ได้เลยนะครับไม่มีปัญหาเลย นะครับ แอร์เย็นด้วยนะครับคันนี้พวงมาลัย power นะเกียร์ four wheel นะครับ แอร์เย็นใช้งานได้ปกติเลย นะครับ อืมนิ่มๆเลยครับคันนี้ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะครับเป็นเกียร์โฟนะ ก็มาแล้วนะครับอืม เดี๋ยวผมจะไปแวะข้างหน้านะจะไปดูเครื่องยนต์แล้วก็รายละเอียดราคาข้างล่างเนาะ โอเคไปเดี๋ยวผมหาที่จอด ถ่ายเครื่องยนต์ให้ดูสักหน่อยดีกว่านะครับ นะครับ ก็คันนี้นะครับเจ้าของนะครับราคาไว้ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาคุยได้นะโทรมาต่อรองได้นะครับเบอร์โทรอยู่ที่ชื่อคลิปแล้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะสามารถโทรมาต่อรองได้นะรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอลมเก่าบ้านหนองบัวแก้ว โอเคสำหรับวันนี้จะประมาณนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ